แกหลอกฉันเหรอ
ผมไปหลอกอะไรคุณ
ก็เงินนี่ไงมันเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริง แกรวมหัวกับอีแม่บ้านนั่นหลอกฉันเหรอ
ผมยังไม่ได้บอกคุณเลยนะครับว่านี่เป็นเงินจริง คุณน่ะคิดไปเองทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไอ้18มงกุฎเอ้ยเสียเวลาฉันชะมัด
ที่ผมพาทุกคนมาประชุมที่นี่วันนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยทั้งกว้างสบายแล้วก็บรรยากาศดี ถือว่าได้ผ่อนคลายไปในตัวนะครับ แล้วถ้าประชุมเสร็จเนี่ยผมจะปล่อยให้ทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็ไปลุยงานต่อที่กรุงเทพกัน
สวยแล้วเรา ขอโทษค่ะ
คุณบิวตี้ นี่ผมประชุมกับทุกคนจนจะเสร็จแล้วนะ คุณไปไหนมา
ขอโทษค่ะบอสพอดีบิวมีเรื่องนิดหน่อยนะคะ
มาแล้วก็นั่งก่อน จะได้ประชุมกันต่อ เอาละครับทุกคน ปัญหาที่ผมอยากจะแก้วันนี้ก็คือ
โอ๊ย นี่มันนางแม่บ้าน18มงกุฎนี่บอสคะ
อะไรอีกล่ะคุณบิว
ก็แม่บ้านคนนี้นะสิคะมันเป็น18มงกุฎค่ะบอสนี่บอสต้องจัดการนะคะ
เพอเจอร์นะคุณบิว นี่โรงแรมดีขนาดเนี้ยเขาจะเอา18มงกุฎมาทำงานที่นี่ทำไมฮะ
นี่ ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะจับแกเข้าคุกให้ได้เลย
คุกอะไรคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
มา
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ต้องรบกวนเวลาพักผ่อนทุกคน ผมว่าเรามาประชุมกันต่อช่วงบ่ายกันดีกว่านะครับ
ไม่เป็นไรค่ะบอส บอสไม่ผิดเลยค่ะ คุณบิวตี้เองต่างหากค่ะที่เขาเข้ามาเรื่องเยอะ คุณคะ คุณ นี่คุณคะปล่อยฉันนะคะ คุณปล่อยฉันนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก็เมื่อกี้ก็ยังเอาเงินปลอมมาหลอกฉันอยู่เลย น้อยหลอกลวงคนอื่นแล้วยังแบบมีหน้ามาลอยหน้าลอยตานี่แกจำไว้นะแกสองคนอ่ะฉันจับเข้าคุกแน่
นี่คุณบิว พอได้แล้ว
คุณท็อปคะไหนๆก็มาแล้วช่วยจับไอ้ผู้ชายคนนี้ไว้หน่อยค่ะเนี่ยมันเป็น18มงกุฎ
สวัสดีครับคุณเสือ
บอสจะไปไหว้มันทำไม